สวัสดีมากๆครับผมเปรมปีเปนะครับวันนี้พาทุกคนไปเจาะแท็กติกโค้ชฝรั่งเศสนะครับแผน 4-2-2-2 นะฮะโค้ชดิดิเย่เดชองนั่นเองฮะโค้ชผู้พาฝรั่งเศสคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2018 นั่นเองครับแผนนี้ก็เป็นแผนยอดฮิตอีกแผนหนึ่งนะครับเพราะว่าแผนที่เป็นทีมชาติเนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนไปนะฮะเป็นแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้นครับจนกว่าจะมีทัวร์นาเมนต์ทีมชาติที่มันจริงจังนะซึ่งนานๆทีจะมีนะฮะแล้วก็ยังเป็นแผนเดิมอยู่เรื่อยไปนะครับสำหรับแผน 4-2-2-2 ใครที่ยังไม่เคยมีก็ลองไปหาซื้อดูนะฮะดิดิเย่เดชองนะครับโค้ชทีมชาติฝรั่งเศสนั่นเองฮะในเกมนะครับค่าพลังจะอยู่ที่ 89 นะครับหลายคนไม่รู้นะว่าค่าพลังเนี่ยมีไว้ทำไมนะฮะผมเองก็ไม่รู้นะครับจนกระทั่งผมเข้าไปอ่านในคู่มือในเกมนะครับคราวนี้เขาก็เขียนว่าไอ้ค่าพลังตรงนี้นะครับยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ค่า familiarity หรือว่าค่าที่ความเชื่อมโยงกันระหว่างผู้เล่นในทีมเนี่ยเต็มเร็วขึ้นนะครับมันเต็ม 99 ใช่ไหมฮะถ้าหากคุณเอาโค้ชที่ค่าพลังน้อยกว่ากับมากกว่ามาเทียบกันเนี่ยโค้ชที่มีค่าพลังตรงนี้นะครับ adaptability เนี่ย 89 อย่างเดชองเนี่ยก็จะเต็มเร็วกว่าโค้ชที่มีค่าพลังน้อยกว่านั่นเองฮะนี่คือความลับเล็กๆที่บางคนอาจจะไม่รู้นะฮะค่า management skill ครับอยู่ที่ 89 ฮะสามารถซื้อด้วย GP 26,000 นั่นเองครับเอาจริงๆ GP เนี่ยไม่ได้มีปัญหาสำหรับหลายๆคนที่เล่นมานานแล้วนะฮะเก็บอาทิตย์เดียวก็สามารถซื้อได้แล้วครับสำหรับเดชองครับเอาละครับการขึ้นเกมบุกเป็นการครองบอลฮะส่งสั้นครับแล้วก็ยืนแบบกว้างๆครับแล้วพื้นที่การบุกก็เป็นแบบกว้างๆครับการยืนตำแหน่งจะค่อนข้างยืดหยุ่นนะไม่ได้ยืนตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งแบบ fix นะครับ support range ครับ support range เนี่ยถ้ายิ่งมีน้อยเท่ากับว่ายิ่งยืนใกล้กันนะครับที่ผมเคยพูดพลาดไปนะยิ่งมีน้อยยิ่งยืนไกลนะต้องขอโทษนะตอนนั้นที่พูดพลาดไปนะฮะย้ำอีกครั้งครับ support range เนี่ยที่มีขีดเดียวตรงนี้นะครับก็ยิ่งมีน้อยยิ่งยืนใกล้กันนะเวลาที่เพื่อนอยากจะส่งบอลนะครับก็เพื่อนอีกคนนึงก็จะยืนใกล้ๆกันไม่ได้ยืนไกลมากนะครับถ้าสังเกตนะครับโค้ชที่เล่นบอลยาวนะฮะค่า support range ก็จะสูงเช่นเดียวกันครับ defensive line ครับก็คือ front line pressure ครับก็คือยืนกดดันคู่ต่อสู้นั่นเองฮะเป็นการกดดันคู่ต่อสู้ตามเส้นลายนั่นเองฮะการยืนประจำการนะครับก็ containment area ก็ยืนกว้างนะฮะการกดดันครับ aggressive ครับเป็นกดดันด้วยความดุดันนะฮะ defensive line ครับมีถึง 7 นะครับก็ยืนสูงพอสมควรครับแล้วก็ compactness ฮะอยู่ที่ 5 นะครับเวลาที่เล่นเกมรับเพื่อนก็จะลงมาช่วยไม่ได้มากนะครับอยู่ที่ 5 นะฮะส่วนถ้าหากปรับแท็กติกเป็นเกมรับนะครับก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ support range ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 2 ฮะ defensive line ก็เท่าเดิมฮะแล้วก็ compactness ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 2 นะฮะอาจจะแย่งดีขึ้นนะครับถ้าหากปรับแท็กติกไปเป็นเกมรับนั่นเองฮะ เอาละครับผมจัดทีมแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะว่าแต่ละตัวทำไมจัดแบบนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าบางตัวเนี่ยไม่เคยใช้เลยด้วยซ้ำนะครับทำไมผมถึงใช้นะเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับไปดูไฮไลท์กันก่อนนะฮะมาดูจังหวะนี้ครับคิมมิกส่งให้โกมองฮะโกมองวิ่งแซงครับด้วยความเร็วที่เป็น prolific winger นะฮะ ส่งเข้าตรงกลางแบบนี้ครับเอ็มบัปเป้ชาร์จเข้าไปครับยิง first time shot เข้าไปฮะยิงแบบไม่ต้องจับนะครับจังหวะนี้สวยมากๆครับเอ็มบัปเป้นะหลายคนที่ดูการขึ้นเกมนะครับก็เห็นนะครับจังหวะนี้คือขึ้นเกมจากทางขวาริมเส้นนั่นเองฮะอย่างที่ได้บอกข้อมูลไปเมื่อสักครู่นะครับการบุกจะเป็นแบบกว้างนะซึ่งหมายถึงบุกได้จากทางซ้ายทางขวาและก็ตรงกลางนะครับนั่นจึงทำให้เกมรุกของโค้ชเดชองมีมิติมากๆครับทั้งเกมรุกทางซ้ายขวากลางเนี่ยล้วนแล้วแต่อันตรายทั้งนั้นฮะมาดูจังหวะนี้ครับบอมขึ้นไปนะแล้วก็เอ็มบัปเป้เก็บไม่ได้ครับแต่ว่าปั๊มบอลออกมาได้ฮะแทงให้ไคลเวิร์ดครับไคลเวิร์ดซ้ำเข้าไปโอ้โหหน้าหงายนะครับจังหวะนี้ประตูฮะอันซูฟาติครับได้จังหวะนี้ครับ ชิ่งกับ offensive fullback นะฮะตัดเข้ามาตรงกลางแบบนี้ครับถ้าใครสังเกตนะครับแพทริกไคลเวิร์ดจะเป็นตัวที่พุ่งลงมารับบอลดีมากๆนะครับเห็นไหมฮะกองกลาง ส่งให้ไคลเวิร์ดเนี่ย ไคลเวิร์ดรับบอลได้ตลอดนะครับเพราะว่าอะไรฮะ target man ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ drop ตัวเองลงมาจากตำแหน่งที่เป็นกองหน้านั่นเองฮะจะไม่ยืนสูงเท่าเอ็มบัปเป้นะครับเอ็มบัปเป้จะพุ่งทะลุขึ้นไปข้างหน้าแต่ว่าไคลเวิร์ดเนี่ย จะพุ่งกลับหลัง และไม่พอนะครับบางจังหวะไคลเวิร์ดก็วิ่งพุ่งขึ้นไปข้างหน้านะฮะซึ่งทำให้ Target Man เนี่ยอันตรายมากๆครับในแผนนี้ดูจังหวะนี้ครับคิมมิกนะฮะ เตะบอลสวนขึ้นไปแบบนี้ครับ ไคลเวิร์ดก็วิ่งทะลุขึ้นมาแบบนี้สวยมากๆครับแต่ว่าจบไม่ได้นะจังหวะนี้ เปิดแบบนี้ครับโอ้โหไคลเวิร์ดครับ เรียบร้อยเลยฮะเห็นไหมครับไคลเวิร์ดเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ได้พุ่งแบบเอ็มบัปเป้นะครับแต่ว่าจะคอยวิ่งเฉียงๆออกไปนะฮะแล้วก็ พยายามไม่ให้ตัวเองล้ำหน้านั่นเองฮะและสุดท้ายก็ไม่ล้ำจริงๆครับโคตรเจ๋งเลยนะฮะสำหรับแพทริกไคลเวิร์ดนะครับ เอาละฮะผมเปลี่ยนแท็กติกนิดนึงนะครับเปลี่ยนเดยองที่เป็น Orchestrator ออกไปครับตอนแรกผมใช้ Orchestrator 2 คนใช่ไหมครับคราวนี้ผมเปลี่ยนเดยองออกไปคราวนี้มาใช้กอเรสกาที่เป็น Box to Box ฮะคราวนี้เกมจะเป็นยังไงครับจากที่เดยองเนี่ยคอยที่จะปั้นเกมให้กองหน้าอย่างเดียวเป็น Box to Box แล้วเกมจะเปลี่ยนไปหรือเปล่ามาติดตามดูฮะดูจังหวะนี้ครับ คิมมิกเปิดบอลให้โกมองนะฮะแล้วก็โกมองก็ยึกยึกยักยักนะครับ เปิดให้อันซูฟาติครับยิงเข้าไปตรงนี้ก็ติดเซฟนะครับ อยากให้สังเกตจังหวะนี้ให้ดีครับ คิมมิกเปิดบอลขึ้นไปนะฮะซึ่งเอ็มบัปเป้มองไม่ได้ครับกอเรสกาพักบอลครับ กองหลังครองบอลครับคราวนี้แพทริกไคเวิร์ดไม่รู้มาจากไหนฮะ วิ่งมาฉกบอลหน้าตาเฉยเลยครับจังหวะนี้แพทริกไคเวิร์ดฮะ วิ่งดุมๆแล้วก็ ฉกบอลต่อหน้าต่อตาครับทั้งที่ตัวนักเตะไม่ได้มี skill track back หรือว่า skill การไล่บอลนะฮะสำหรับกองหน้านะครับแต่ว่าอยู่เฉยแพทริกไคเวิร์ดก็วิ่งพุ่งขึ้นไปด้วยตัวเองเลยนะฮะคราวนี้ก็ตัดบอลได้แบบงงๆเลยครับผมก็กดยิงก็เรียบร้อยเลยฮะถือว่าจมูกไวมากๆครับสำหรับแพทริกไคเวิร์ดนะฮะดูจังหวะนี้ครับ กอเรสกานะครับได้บอลนะซึ่งกอเรสกาเปิดให้คิมมิกนะฮะอะไรกันครับเนี่ย คิมมิกเป็น orchestrator นะครับแต่ว่ากอเรสกาเป็น box to box แต่ว่าเหมือนสลับตำแหน่งกันนะครับสลับหน้าที่กันหรือเปล่าฮะมาดูที่จังหวะนี้ครับบอลเริ่มจากกอเรสกาครับส่งให้อันซูฟาติฮะ อันซูฟาติครับ ส่งให้อฟองโซเดวีฮะ แล้วก็ส่งกลับให้เดวีอีกครั้งครับ เรียบร้อยฮะแพทริกไครเวิร์ดครับโหม่งเข้าไปนะฮะจมูกไวจริงๆนะครับแพทริกไครเวิร์ดนะฮะคือทุกคนครับแผนของเดชองเนี่ยมีนักเตะคนหนึ่งที่เป็นนักเตะคู่บุญนะครับที่เป็นกองหน้า target man นะฮะเดาได้ไหมครับว่าเป็นใครครับกองหน้าคนเดียวเลยครับถนัดซ้ายครับที่ชอบเตะจักรยานอากาศนะคนเดียวเลยครับเตะทางซ้ายครับ ใช่แล้วครับโอลิเวียชิลูนะฮะนักเตะคู่บุญของเดชองเลยนะครับคือเป็นตัวพักบอลที่ดีมากๆนะครับคือ relate ได้เลยนะคือแบบเชื่อมโยงกันได้เลยนะครับคือในเกมก็สามารถเอา target man มาเล่นในแผนของเดชองได้เลยนะฮะเพราะว่าชีวิตจริงเนี่ยชิลูก็รุ่งมากๆนะครับในแผนของเดชองนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากองกลางเนี่ยค่อนข้างยืนต่ำนะครับซึ่งมันทำให้ตรงกลางมันโล่งนะครับเวลาที่คู่ต่อสู้บุกขึ้นมานะครับมาดูที่จังหวะนี้ครับ บอลเริ่มจากกอเรสกาครับส่งให้โกมองฮะโกมองไม่รู้มาจากไหนนะครับเป็น prolific winger นะฮะ วิ่งมาเหมือน roaming flank เลยนะฮะแล้วก็ยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้สวยมากๆครับ ดูจังหวะนี้ครับบอลเริ่มที่อฟองโซเดวีครับชิ่งกับกอเรสกาที่เป็น box to box ฮะ แล้วก็เปิดตรงนี้ครับแพทริกไครเวิร์ดคนดีคนเดิมครับชาร์จเข้าไปฮะขอพูดถึงกองกลางอีกครั้งครับสำหรับแผนนี้นะฮะคือกองกลางค่อนข้างยืนต่ำครับแล้วก็ยืนอยู่2คนครับปีกซ้ายปีกขวาก็ถือว่าเป็นกองกลางแต่ว่าเวลาเล่นเกมรับก็ไม่ค่อยมีส่วนร่วมสักเท่าไหร่ครับคราวนี้เนี่ยระหว่างกองกลางกับกองหน้ามันค่อนข้างโล่งนะครับเวลาที่คู่แข่งเติมเกมขึ้นมาเนี่ยเราจะถูกเจาะได้ง่ายนะครับถ้าหากเราใช้กองกลางที่เป็น box to box มากเกินไปนะครับคือเอาง่ายๆคือตรงนั้นมันมี2คนใช่ไหมครับถ้าหากเราใช้ box to box ทั้ง2คนเลยเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อเกมรับของเราได้ครับเพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำให้ใช้ box to box สักคนหนึ่งก็พอครับแล้วก็ใช้ orchestrator หรือว่า anchor man เป็นตัวที่คอยเล่นเกมรับเป็นตัวที่คอยควบคุมอยู่ข้างหลังนั่นเองฮะจะทำให้มีสมดุลมากกว่าที่เราจะไปบุกทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งกองกลางกองหน้ากองกลางอะไรก็ว่ากันไปฮะคือแบบเยอะแยะเยอะแยะไปหมดครับมันทำให้เกมรุกของเรามั่วซั่วแล้วก็คอยขัดแข้งขัดขากันเองฮะบางทีอาจจะยิงติดกันด้วยนะครับก็เลยแนะนำว่าให้เป็น box to box สักตัวเดียวก็พอครับมาที่ด้านเกมรับนะครับจังหวะนี้ฮะผมตั้ง auto slide ไว้นะครับคือนักเตะก็จะสไลด์เองนั่นเองฮะเวลาไล่บอลนะครับที่มาทางปีกนะพยายามอย่าให้เขาเปิดบอลได้นะครับอันนี้คือน่าจะเป็นพื้นฐานเลยนะไม่ว่าจะแผนไหนก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับคืออย่าให้เขาเปิดบอลได้นะอาจจะเสียประตูได้เลยนะครับจังหวะนี้ฮะคือผมเล่นกับบอทก็ไม่ได้โหดมากนะครับก็ พยายามไล่บอล2คนนะครับ จังหวะนี้ฮะโกมองก็ลงมาช่วยนะครับ ก็มีส่วนร่วมกับเกมรับบ้างบางทีนะฮะ คิมมิคครับเป็นตัว orchestrator นะครับถ้าเรากดไล่ก็ อาจจะแย่งบอลได้บ้างบางทีฮะ คาฟูครับก็เกมรับก็มีส่วนเกมรุกก็มีส่วนครับดูจังหวะนี้ครับแฟรงกี้เดยองที่เป็น Orchestrator นะครับก็จะช่วยบีบให้กองหน้าเล่นยากนะครับเกมรับก็ไม่มีอะไรมากครับการเล่นกองหลังก็ basic พื้นฐานทั่วไปฮะแต่ผมชอบเล่นกองหลังในการใช้ควบคุม2คนครับคนนึงไล่คนนึงคุมทางคนนึงไล่คนนึงคุมเชิงนั่นเองฮะอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างบางครั้งนะครับซึ่งอาจจะทำให้เสียประตูเลยแหละ แต่ว่าผมก็ยังชอบการไล่บอลแบบนี้อยู่นะฮะเอาละครับมาอยู่ที่ท้ายคลิปเลยนะครับก็มาสรุปเลยนะครับว่าแผนนี้ควรที่จะมีนักเตะประเภทไหนบ้างนะฮะผู้รักษาประตูครับคือผมไม่ได้พูดถึงเลยนะในคลิปนี้ก็จริงๆคือมันใช้ได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็น defensive หรือว่า offensive ครับก็อยู่กับการเล่นของเรานะครับว่าเราจะปล่อยให้หลังลอยแค่ไหนนะซึ่ง defensive line ของเดชองก็อยู่ที่7ครับซึ่งก็ลอยพอสมควรนะขึ้นอยู่กับว่าเราจะบุกมากน้อยแค่ไหนนั่นเองฮะก็เลือกผู้รักษาประตูตามที่ตัวเองชอบเลยครับแบ็กซ้ายครับเป็น offensive fullback เลยฮะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับทุกคนน่าจะมีแบ็กซ้ายที่เป็นตัวจี๊ดๆอยู่แล้วนะฮะอย่างอฟองโซเดวีนะครับซึ่งผมก็รีวิวไปแล้วนะแบ็คขวาครับก็เหมือนกันครับ offensive fullback ครับช่วยปีกธรรมชาติช่วย RMF ครับในการขึ้นเกมบุกนั่นเองฮะกองหลังมี 2 ตัวนะครับคือตัวหนึ่งเนี่ยเป็น build up ไปเลยนะฮะลืมพูดถึงไปเลยครับทุกคนฮะลืมพูดถึงเรื่องนี้ไปเลยครับคือเวลาที่กองหลังเราเนี่ยครองบอลอยู่นะฮะผมอาจจะเลือกใช้ฟานไดกับปีเก้เพราะว่าอะไรครับถ้าใครได้ดูคลิป Skill Inspire นะครับก็คือนักเตะที่มี skill lofted pass หรือว่า low pass เนี่ยจะทำให้ผู้เล่นรอบๆตัวเนี่ยขยับไปเป็นสไตล์ของตัวเองในทันทีเลยนะฮะซึ่งแปลว่าอะไรครับถ้าหากฟานไดหรือว่าปีเก้ได้บอลเนี่ยไอ้สองคนนี้เนี่ยมี skill ทั้งส่งบอลแล้วก็เปิดบอลอยู่แล้วครับเท่ากับว่าอะไรฮะเท่ากับว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยที่อยู่ข้างหน้าสุดที่เป็น goal poacher นะครับก็จะวิ่งพุ่งขึ้นไปเพื่อที่จะกองหลังนั้นสามารถที่จะเปิดบอลยาวได้นั่นเองฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเลือกกองหลังที่เป็น build up หรือว่าอะไรก็ตามแต่ครับที่สามารถที่จะเปิดบอลยาวได้แม่นๆนั่นเองฮะเพราะฉะนั้นกองหลังต้องมี build up ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวฟรีตัวหนึ่งคือ แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าต้องการกองหลังแบบไหนนั่นเองฮะเอาละครับกองกลางครับเป็น box to box ตัวหนึ่งฮะเพื่อไม่ให้เกมเสียสมดุลนะครับแล้วพื้นที่ตรงกลางในวงรีนี้นะครับเพื่อที่เราจะไม่ได้เสียเปรียบมากนะครับเพราะว่ามันจะโล่งเกินไปครับเพราะฉะนั้นใช้ box to box สักตัวหนึ่งก็พอครับตัวหนึ่งเป็น orchestrator หรือว่า anchorman ก็ได้ครับแต่ว่าผมเขียนแค่ orchestrator นะ orchestrator ก็จะเป็นตัวที่บุกไม่สุดแล้วก็รับไม่สุดนะแต่ว่าจะคอยครองเกมอยู่ตรงกลางแบบ 100% เลยครับคือคอยเก็บบอลเวลาที่เพื่อนจากปีกได้บอลหลังได้บอลแบ็กได้บอล orchestrator ก็จะคอยเชื่อมเกมคอยวิ่งมาหานักเตะเหล่านี้เพื่อที่จะให้มีช่องว่างในการส่งมาให้เขานั่นเองฮะปีกซ้ายปีกขวาครับเป็น prolific winger เป็นปีกธรรมชาติไปเลยครับเพื่อที่จะให้คอยช่วยกองหน้าคอยเปิดบอลให้กองหน้านั่นเองฮะหลายครั้งที่มีโอกาสยิงประตูเพราะว่าปีกซ้ายปีกขวานี่แหละครับกองหน้าตัวหนึ่งครับเป็น goal poacher ครับกองหน้าล่าตะข่ายนั่นเองฮะและคนสุดท้ายครับสำคัญมากๆครับ target man ฮะกองหน้าตัวพักบอลนะครับ target man เนี่ยจะคอย drop ตัวเองลงมาเท่าๆกับ ปีกซ้ายปีกขวาเลยนะฮะก็คือเวลาที่ Target Man ได้บอลเนี่ยไอปีกซ้ายปีกขวาก็วิ่งพุ่งขึ้นไปซึ่ง Target Man ก็จะสามารถส่งให้แบบมีช่องแบบ 100% เลยครับและยังมีกองหน้าที่เป็น Goal Poacher อีกด้วยก็คือมีโอกาสเยอะมากๆครับที่จะได้ประตูจากการที่ Target Man นั้นได้บอลนะฮะเพราะฉะนั้นแผนแบบนี้จึงเหมาะกับการที่จะมี Target Man มากๆครับเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหรือว่าการเจาะแท็กติกของโค้ชดิดิเย่เดชองโค้ชของฝรั่งเศสนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปกดไลค์เพจปีเปสแล้วก็เข้ากลุ่มปีเปสด้วยนะฮะหากมี ID ดีๆก็อย่าลืมไปฝากขายในปีเปสนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้ ID ดีๆก็ลองไปดูที่เพจปีเปสได้เลยฮะเอาละครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ปีเปสครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะฮะ บ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม